จีจี้ จีจี้ทำไมอ่ะลูก ไม่ชอบอาหารแมวที่แม่ให้กินเหรอคะ น้องไม่กินน้องไม่ชอบเหรอคะ ยี่ห้อที่คุณแม่ให้อ่ะค่ะ ไม่อยากกิน ไม่อยากกิน แล้วมาแทะอาหารแมวนะคะ น้องจีจี้เนี่ย คุณแม่เปิดอาหารแมวที่เขากินอยู่อะค่ะ แล้วเขาก็ไม่กิน แล้วเขาก็มากัด กัดนะคะ กัด2 วันแล้วนะคะ วันละถุงค่ะ ทำไม น้องอยากกินยี่ห้อนี้เหรอคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นตู้กระจกที่ใส่อาหารแมว แล้วก็ไม่มี กระจกกั้นนะคะ เปิดออก แล้วทีนี้น้องจีจี้ก็มาเลือกยี่ห้อนี้ค่ะ มากัด กัดนี้เห็นไหมคะ มากัดเป็นรูเลย แล้วหลายยี่ห้อนะคะ หลายยี่ห้อตั้งอยู่นะคะ2 วันแล้วค่ะ วันนี้ก็ อันนี้วันนี้นะคะ แล้วนี่เมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ ก็กัดยี่ห้อนี้อีก ชอบยี่ห้อนี้ เนี่ยสงสัยต้องให้กินยี่ห้อนี้แล้วล่ะ เพราะว่า นี่นะคะ เป็นรอยกัดค่ะ น้องอยากกินยี่ห้อนี้2 ถุงเลย ขายอาหารแมว เลี้ยงแมวนะคะ ได้กำไรเยอะเลยฮะเห็นไหมคะ น้องชอบกินอันนี้ คือต้องยอมอะค่ะ ต้องยอมแล้วล่ะ อย่างนี้ต้องยอมแล้ว ต้องยอมยี่ห้อนี้ละ เนี่ย น้องอยากกินยี่ห้อนี้ โอ้ย นิสัยดีเกินนะคะ นิสัยดีเกิน จีจี้ลูกแม่ เนี่ย นิสัยดีแบบนี้ ตีก็ไม่กล้าตีนะคะ นี่ อยากกิน อยากกินยี่ห้อนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องไปแกะยี่ห้อนี้ให้เขากินละ บ๊ายบาย